เล่นคนเดียว <laughs> ไม่สนใคร โอ้รอคิวเล่นเหรอลูก ฮะ ข้าวปั้นข้าวปั้นข้าวเหนียวรอคิวเล่นเหรอครับ มาเข้ากล้องในกรงก่อนนะลูกนะเข้ากล้องอยู่ในกรงก่อนนะคะ เล่นมั่งเล่นมั่งเล่นมั่ง จากเล่นแต่ครู อ่ะเขี่ยใหญ่ไปคนละทางสิลูกอ่ะ เอาคนละทางเร็วดันมา นั่งรอคิว เมื่อไหร่จะเลิกเล่นสักที ใช่ไหมไม่มีทางอ่ะ ก็ปั้น ข้าวสวยไม่มีทางจะเลิกเล่นหรอกลูก หนูก็เข้าไปเล่นด้วยกันเลยสิลูกไป <laughs> เออ เล่นไปขู่ไป หา จ้าลูกอยู่นั่นก่อนลูก ไปละเขาปั้นไปละ ปั้นไปละ ต้องให้อยู่ในกรงเพราะว่า เดี๋ยวไปยุ่งเกี่ยวกับข้าวตังเข้าตอนที่แม่เผลอ เดี๋ยวแม่จะได้เลี้ยงหลานแม่ยังไม่อยากเลี้ยงหลานนะ เดี๋ยวให้หายร้องก่อนแม่จะพาไปทำหมันนะ คนนี้เขาไม่สนใจใครสนุกอยู่คนเดียว เมื่อไหร่ถึงคิวเหรอลูกข้าวเหนียวเอ้ย ข้าวเหนียวดูตรงนี้เหรอครับลูก โอ้ยเขาสนุกอยู่น่ะปล่อยเขาไปก่อน ปล่อยพี่ข้าวสวยไปก่อนนะลูกนะพี่ข้าวสวยกำลังสนุกเลย สนุกอยู่คนเดียว เขาปั้นมาอีกแล้ว <laughs> นั่งรออ่ะเนี่ยเขาตังกัดคอน้องลากไปไหน ไปแล้ว <laughs> กัดคอน้องลากไปไหนโอ้มีการกัดคอลากไปด้วย โอ้ ข้าวตังนี่ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะสาวบ้องแบ้ว สาวสวยบ้องแบ้ว เล่นคนเดียวก็เฟี้ยวได้แหละลูก เอ้ย อุ้ยแรงไปไหมลูก อุ้ยเจ็บไหมลูก แม่จับแม่จับ ข้าวเหนียวเหนียวเล่นคนเดียวเหรอลูก เหนียวเอ้ย จะนอนแล้ว ข้าวสวยจะนอนแล้ว เหนื่อยมากพี่ชายใหญ่ ชายใหญ่นอนแล้วจะหลับแล้ว ง่วงแล้วเหรอลูกง่วงก็นอนนะคะ นอนนะคะลูกเอ๋นะ ให้ข้าวเหนียวเล่นไปหนูนอนนะคะลูก นอนนะเอ๋นะลูกนะ นอนห่มผ้า